ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ตัดไฟวันแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเอ้ยไม่ที่วันพุธเนี่ย
อืม วันพุธ
เก้าโมงเช้าวันพุธเนี่ย
ครับ
แล้วก็บอกว่าพอไปถ่ายไปยังมีไฟเห็นไฟอยู่
มันก็ต้องปั่นไฟเองบ้างบางทีก็มีไอ้เดี๋ยวนี้ก็มีแบตเตอรี่เข้าไปก็
ก็บอกว่าที่เห็นไฟอ่ะนั่นคือใช้ไฟ
ใช้ไฟได้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากร้อยเนี่ยเหลือสี่สิบก็เขาพยายามบ้างอย่างพี่ว่าอาจจะมีแบบเตรียมเพราะเรื่องตัดไฟเนี่ยเขาพูดมาล่วงหน้าเลยนะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการแก๊งต่างๆคอไม่คอเซ็นเตอร์ไม่คอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาต้องเตรียมพร้อม
อ่า อืม ผมว่าประเด็นประเด็นเรื่องของการตัดไฟเพื่อทลายขุมข่ายและกองกำลังของ
เตรียมพร้อม
ขบวนการ อาชญากรข้ามชาติ
ครับ
ที่เป็นหนึ่งคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ถูกต้อง
ใช่ไหมสองคือใช้ไฟไปทำเรื่องอื่นๆที่มาทำลายประเทศไทย
ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องตัดสินใจเชิงนโยบายครับ
คือเห็นตัวเลขที่ท่านรองภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เลยนะว่า
อืม
สองปีเนี่ยห้าแสนกว่าคดี
ใช่
ห้าแสน
ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเออห้าพันคดีห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันคดี
อ่า เสียหาย
เสียหายแปดหมื่นใช่ไหม
แปดหมื่นกว่าล้านบาท
แปดหมื่นล้านน่ะ
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเสียหายเฉลี่ยวันละแปดสิบล้านบาท
แปดสิบล้านบาทเอาตีต่างครับแปดสิบล้านบาทขายไฟออกไปได้รายได้ปีละเท่าไหร่
โอ้โหนี่เยอะมากนะ ขาไฟที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถลงเนี่ยเราขายไฟได้ปีละแปดร้อยล้าน
แปดร้อยล้าน
แปดร้อยล้านบาทเยอะไหม
ไม่คุ้มกัน ไม่คุ้มกันเพราะว่า อาชญากรรม
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจที่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงจนคนไทยหลายๆคนสูญเสียทั้งทรัพย์สิน
อืม
สูญเสียทั้ง ชีวิต
ครับ
สูญเสียสถานะ
เออ
โอ้มันไม่คุ้มกันเลยมันเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศครับ
และ และสิ่งที่มีคนพูดกันเยอะตั้งคำถาม
อืม
ว่าทำไมการตัดไฟเนี่ยมันยุ่งยากมากยุ่งยากแล้วทำไมโยนกันไปโยนกันมาแต่
อ่า
ถ้าใครได้เห็นโครงสร้าง ได้เห็นคู่สัญญา
อืม
ผู้ที่รับซื้อไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วจะไม่มีคำถามเลยครับ ว่าทำไมมันยุ่งยากหรือว่ามันช้าในการตัดไฟเพราะ
อ่ะ เหตุผลแรก
โอ้เพราะต้องบอกว่าคู่สัญญา กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้น ทั้งในฝั่งเมืองไทยทั้งในฝั่งเมียนมาเนี่ย ปึ๊ก แน่นปึ๊ก
คือขาใหญ่
ขาใหญ่
โอ้โธ่คุณคุณเป็น
ขาใหญ่ ขาใหญ่ทั้งนั้นเลยนะห้าห้าจุดอะขาใหญ่นะขาใหญ่นั้นเลย
เอางี้ก่อนผมผมไม่พูดคนอื่นนะ
ขาใหญ่นั้นเลย
ผมพูดคนเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ไม่มีใครจ้างคุณมาเป็นรัฐมนตรีหรอกครับคุณอาสาเขามา
เออ
โดยใช้อำนาจอธิปไตยจากปวงชนเลือกเขามาและมาทำหน้าที่
ครับ
พอมาทำหน้าที่ถ้าประชาชนในประเทศเดือดร้อนคุณต้องไปดูว่าองค์กรที่คุณกำกับดูแลอยู่นั่นน่ะ ทำอะไร ถ้าคุณทำบริษัท คุณรู้อยู่ว่าคุณขายของออกไปแล้วของที่ออกไปนั้นกลับมาทำร้าย คนในครอบครัวคุณคุณจะขายไหม
คุณขายไหม ไม่ขาย
โอเคนี่สามัญสำนึก
อ่าอ่า
กลับมาที่รัฐคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่เป็นรัฐวิสาหกิจเอาสิทธิความเป็นรัฐเข้าไปจัดการและสร้างธุรกิจของตัวเองขายไฟออกไปให้กับประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
และกลุ่มเหล่านั้นที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านหวนกลับมาทำร้ายคนไทยคุณจะขายไหม
ก็ไม่ขายนะ
นี่สามัญสำนึกพี่วีแต่สามัญสำนึกของการไฟฟ้า
เออ
สามัญสำนึกของ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสำหรับประชาชนอยู่ที่ไหน
เออเขา
นี่ถ้าเกิดว่าสมชหรือว่า
นายก
รองนายกภูมิธรรมและนายกรัฐมนตรีไม่สั่งการถามว่าจะเกิดตัดสินใจแบบนี้ไหม
ไม่สั่งการ ก็คงยืดเยื้อโยกไปโยกมาแบบนี้
คุณกำลังให้มะเร็งร้ายแผลร้ายมันกัดกินคนไทยอีกยาวนานแค่ไหน
เออเออเพราะบอกคือ
อ่า
อำนาจตามเงื่อนไขเนี่ยใครจะอ้างว่าเป็นเรื่องรัฐต่อรัฐก็ตามเนี่ยตามเงื่อนไขเนี่ยสามารถตัดไฟได้ในสองกรณีใหญ่ๆ
อืม
อันแรกเลยคือคู่สัญญาเนี่ยไม่จ่ายค่าไฟ
อืมอ่า
ไอ้นั้นหนึ่งเงื่อนไขก็คือว่าคู่สัญญาไม่จ่ายค่าไฟ
อืม
แต่กรณีของไอ้ฝั่งเมียนมาตรงนี้ ไม่ใช่ข้อนี้
อ่า
อีกข้อหนึ่งสามารถตัดได้เลยเขียนในสัญญานะเงื่อนไขว่ากระทบกับความมั่นคง
อ่า อ่ะแล้ว
และที่ผ่านมานะเคยตัดโดยเงื่อนไขทั้งสองเนี่ย
อืม
มาแล้ว มีเคสปี
หกหก
หกหกเนี่ยตัดเพราะเรื่องความมั่นคง
อืม
ทางฝั่งของรัฐบาลเมียนมาเนี่ยให้ตัดที่เกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อยคือตอนนั้นต้องการปราบชนกลุ่มน้อย
ใช่ อืม
แล้วการปราบที่ มีประสิทธิภาพเนี่ยคือการตัดน้ำตัดไฟ
ตัดตานตัด
สั่งให้รัฐบาลไทยเนี่ยตัดมาครั้งแล้วความมั่นคงไหม
อ่า สองสองจุดปีหกหก
แล้วก็ปีหกเจ็ดก็มีการตัดบางจุดเนื่องจากว่า
อ่า
คู่สัญญาหรือว่าไม่จ่ายค่าไฟ
อ่า
เพราะฉะนั้นเคสนี้ถามว่าเคสนี้
นะ
มันเข้าตรงไหน
ปีหกเจ็ดนายกนิดนายกเศรษฐาทวีสินก็สั่งให้ตัดเหมือนกัน
สั่งตัดนะ
อ่าคราวนี้ เขาบอกว่าในการตัดเนี่ยเมื่อคุณเห็นว่าเป็นเรื่องความมั่นคงถามว่า คุณวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องความมั่นคง
ครับ
แล้วทำไมคุณไม่ทำหรือคุณต้องรอให้หน่วยงานความมั่นคงบอกว่านี่เป็นเรื่องความมั่นคง
แต่ถ้าไอเนี้ยต้องต้องมองในมุมถ้าเรามองในมุมมหาดไทยนะ
อ่า
เมื่อเคสเนี้ยถ้าตัดเรื่องความมั่นคงเนี่ยก็อยากให้สมชเป็นเจ้าภาพไง
ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมีสมช
เอ้า ก็เป็นความมั่นคง
กระทรวงมหาดไทยคือกระทรวงที่ดูแลด้านความมั่นคงของประเทศเช่นเดียวกัน
อ่ะไอ้นี้ก็พูดแบบนี้ก็ถูกแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ยังไงเกี่ยวข้องความมั่นคง
อืม อืม
รองอนุทินบอกพอความมั่นคงปั๊บก็สั่งมาสิ
เนี่ยก็เป็นเหตุผลเนี่ยบอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ทำหนังสือแจ้งไปที่หน่วยงานความมั่นคงแล้วยังไม่ได้รับหนังสือกลับมา
สั่งมาสิ อ่า
ปู่โถเอ้ยคุณจะให้ไฟอ่ะที่มันลามทุ่งอ่ะ เผาบ้านคนอย่างนั้นเหรอ
อ่า
คุณทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ถ้าเขียนได้ไหม
คุณรู้ได้ไหมว่ากระบวนการเอกสารของราชการเราเนี่ยใช้เวลากี่วันถึงผ่าน เมื่อคุณเห็นความเดือดร้อนของประชาชนคุณบุกไปที่กระทรวงกลาโหมเลยสิ
อ่า ขอให้ตัด
เขาขออนุญาตเดี๋ยวท่าน
ขอขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตนะขออนุญาตนะเพราะอาจเพราะบางส่วนอาจจะกระทบความมั่นคงได้นะ
อ่า ได้ไหม อ่า
กระทบกับการค้าชายแดนได้นะ
ใช่
เออ
คู่สัญญาทุกรายในการขายไฟระหว่างไทยกับเมียนมา ระหว่างไทยกับกัมพูชา
อืมอืม
ระหว่าง ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านล้วนแล้วแต่คู่สัญญานั้นต้องได้รับการรับรองจาก รัฐบาล
อืม
ทั้งสิ้น
มีคนถามแบบนี้พี่โอถ้าเออทำไมแทนที่จะแบบกระจายเพราะการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันเนี่ย
อืม อืม
คือทำกระทบไปทั่วไง
อ่า
คนที่ไม่เกี่ยวข้องคอลเซ็นเตอร์ก็โดนด้วยนะอันนี้อันนี้ต้องยอมรับแต่ก็ถามเฮ้ยทำไมไม่ยิงไปที่แบบยิงไปที่จุดอะจัดการที่คอลเซ็นเตอร์ไม่ได้เหรอ
เราเราไม่สามารถเพราะเราขายไฟให้กับคู่สัญญา
ข้ามเหรอ
โอเควิธีการจัดการให้เขาจัดการในพื้นที่ของเขาเอง
ไม่ได้เลยนะ
เราไม่ยุ่งเกี่ยวตรงนั้นเราทำหน้าที่เราไม่ขายของให้เขา
ไม่ ไม่ปัญหาว่าถ้าไม่ตัดไฟแต่เรารู้ว่าตรงไหนคอลเซ็นเตอร์ลบ ให้รัฐบาลเมียนมามาจัดการไม่ได้เหรอ
เราจัดการของเราอันนั้นไปแทรกแซงกิจการภายในเขาอีก
ก็ไม่ได้ ปัญหาคือไม่ได้เพราะอะไรไหมเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าไปดูรายชื่อคู่สัญญาแล้วขาใหญ่ทั้งนั้น
อ่า ไหนคุณบอกว่าขายใหญ่ใคร
ขาใหญ่
ขายใหญ่ใครอันลัวเหรอ
อันลัวกรุ๊ปขาใหญ่นะผมว่า
เมียนมาอันลัวนี่
อันลัวกรุ๊ป
เป็นเป็นบริษัทของคนไทย
โอ้ยขาใหญ่
มีสวอยู่คืออุปกิจสวอุปกิจนี่แหละเป็นเจ้าของตอนหลังก็ขายออกไปหลังจากที่มาเป็นสว
ไม่เขาเขาเขาไม่ได้ถือเขาไม่ได้ อ่าถูกต้องแล้วเลย
อ่านะในที่นี่อัลลัวนี่ทำอะไร
อืม
มีตุนมิลัดอยู่อีกคนหนึ่งอันนี้ข้อมูลนะ
เป็นตัวตัวมิลัดถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ตอนสมัยคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ว่าการกระทรวงยุติธรรม ยกทีมปปสจับปึ้งยึดรถปั้งเลย แถลงข่าวใหญ่เลยไอ้ที่พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่อะไรหนึ่งโรงแรมสองคาสิโน
ครับ
และเป็นคู่สัญญาซื้อไฟจากเรา
เออ
โอเค คุณคิดว่าอันลวนใหญ่เหรอ
แต่ว่าพอถึงสามสิบมกรา
อ่า
ปีหกเจ็ดศาลยกฟ้อง
อ่ายกฟ้องเรื่อง อุปกิจ
ไม่ไม่ยกฟ้องไอ้ทุน
อ่ายกฟ้องตุลมิลัด
ทุนมิลัด
ว่าเกี่ยวพันกับเรื่องนี้อันนี้เป็นกระบวนการทางกฎหมายนะครับ
แต่ ครับ
แต่ถามว่า อัลลัว
แต่ก็ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่กว่าประชาชนคนไทยครับ
ไอ้นั้นก็ใช่ไอ้นั้นก็ใช่
อ่า เพราะประชาชนคนไทยมันเดือดร้อนมากเหนือกว่าอัลลัวมีใคร
โอ้ ไอ้นี่น่าสนใจแต่ว่าผมว่าผมว่ากับกับนายทหารฝั่งเมียนมาเขาน่าจะเชื่อมโยงเลยเพราะ
อันนี้แหละ น่าน่าสนใจ เอางี้ตุนตุนมินหลัดเป็นอ่าเป็นนักธุรกิจ
ครับ
เป็นทำธุรกิจเป็นล็อบบี้ยิสต์เป็นนักค้าอาวุธสัมพันธ์กับมินออนไลน์
สำคัญนะ
สัมพันธ์กับนายทหารชุดมินออนไลน์แน่นอน
ก็เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินแบบนี้พี่โอพูดแล้วเนี่ย
อืม
ไม่แปลกใจฮะทำไมมันช้า
อืม
ในการตัดหรือว่ายกไปยกมา
ผมว่า ผมว่าเหนือกว่ามินออนไลน์อ่ะมีอีก
อ๋อมันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
อืม
คือเหนือกว่าคุณวีรศักดิ์เหนือกว่าคุณบางวันก็มี
มันถึงเขาเรียกรูปหน้ามาปะจมูกนี่ไง
เออ
เลยไม่กล้าตัดสินใจบอกว่า
ไม่กล้าใช่ไหม
ถ้าผมจะรับฟังคำสั่งผมต้องการคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
เออ
ประชาชนคนไทยเป็นตัวประกัน
หรือว่าหรือว่าคุณหนูอนุทินโดนใครกดดันว่าถึงไม่กล้า เลยต้องให้สมชเป็นคนนั้น เรานี่เรามองถึงความเป็นมนุษย์ไงมองหลักมนุษย์
ผมว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นนักการเมืองนะ
มนุษย์ เออเป็นมนุษย์
คนที่เป็นนักการเมืองจะมีกลิ่นมีจมูกอยู่เรื่องหนึ่งอะไรก็ แล้วแต่เกี่ยวพันกับความเดือดร้อนของประชาชนจะต้องเอาเรื่องนี้ มาเป็นจุดแรกในกระบวนการตัดสินใจแก้ไข
คือคำถามมาอยู่ตรงที่ว่าเรื่องนี้ความคิดในเรื่องเกี่ยวกับตัดไฟตัดการสื่อสารตัดน้ำมันเนี่ยนะ
อ่า อืม
มีการคุยในระดับรัฐบาลเนี่ยมันนานนะ
โอ้นะ
แต่ว่านานมากนะแต่มามาดังตอนที่อะไรนะรัฐมนตรีของจีนมา
เขา อ่า
มาดังตัวนั้นจริงอ่ะในรัฐบาลไทยเนี่ย
มา มาพบด้วย
คือในในกลุ่มรัฐบาลเนี่ยคุยกันนานแล้ว
อ่า
สทรเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์นานแล้วนะเคยขึ้นเวทีพูดว่าเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยดูเรื่องไฟตัดไฟนานแล้วนะ
คุณดู จีนเขาอยู่นู่นเขาไม่ได้อยู่เมียนมาเขาไปอยู่แนวเขตแดนชายแดนไทย
เออ
แต่เขาเห็นความเดือดร้อนเขาเห็นกลุ่มขบวนการมาอาศัยช่องทางนี้ในการเข้าไปหลอกลวงต้มตุ๋น
ครับ
และก็หลอกฉกเงินประชาชนจนสิ้นเนื้อประดาตัวเขายังก้าวเข้ามาแสดงบทบาทเลย
พอพอรัฐมนตรีของจีนมาเนี่ยทำให้เรื่องใหญ่ขึ้นและมีการพูดถึงเรื่องตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ต
อ่า โอ้ เอาคราวนี้
ตัดน้ำมัน
ในห้าหกรายที่เป็นคู่สัญญา กับไทยบริเวณชายแดน มีตุนมิลัดมีทีมของตุนมิลัดกับอัลลัวเนี่ยสองสองสองสัญญา
สองสองที่สองสองจุด
อีกสามสัญญาเป็นรายอื่นๆ
ก็นี่ อีกสามสัญญานะไปดูโครงสร้างเชื่อมโยงกับนายทหารของเมียนมาโดยตรงเลย
แทบทั้งนั้นเพราะกว่าจะได้รับเป็นคู่สัญญาต้องได้รับการรับรองจาก
ฝั่งโน้นใช่ไหม
รัฐบาลเมียนมา
เออเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสัญญามีความเป็นรัฐต่อรัฐ จี ทู จี ด้วยไหมก็มี ส่วนหนึ่ง
อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนคนที่มาจากการเมืองจะต้องไปเจรจาเป็นหน้าที่
ครับ อืม
ตอนนี้ทั้งรัฐบาลครับ ทั้งในฐานะของรัฐบาลนายกรัฐมนตรี
อ่า
บิ๊กอ้วน แล้วก็บิ๊กอะไรนะบิ๊กหนู
บิ๊ก
บิ๊กหนูนะถ้าตัดสินใจตัดไฟท่านไม่ได้คะแนนหรอกครับ
บิ๊ก บิ๊ก
ท่านเชื่อไหมคนที่ได้คะแนนคือใคร โรมรังสิมันโรม
เอ้าทำไมล่ะ
เพราะเขาเป็นคนเดินเรื่องสอบกระทุงเรื่องนี้แล้วสู้หัวชนฝา
จนตัดเนี่ย
ว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงประชาชนต้องตัดไฟครับ
เอาแล้วนายกไม่ได้เหรอสั่งการเด็ดขาดในคอรอมอนำไปสู่การสมชประชุมฉุกเฉินอ่ะ
นายก นายกได้ในแง่กระบวนการตัดสินใจแต่ก้าวไกลได้คะแนนมากกว่าครับว่ามาจากเขา
อ่า แค่นี้ อ่า
มันเหมือนกรณีสมรสเท่าเทียมอะครับ
ได้ใคร
ต่อให้รัฐบาลออกกฎหมาย
ได้ใคร
แต่สิ่งที่ได้เขาได้ไปที่ก้าวไกลครับ
เออ
คุณเห็นภาพไหมได้ไปที่พรรคประชาชน
เพราะนั้นต้อง หลังจากนี้ต้องดูได้ตัดไฟไปแล้วตั้งแต่วันแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
อืม อืม
แล้วก็วันแรกก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องดูต่อไปหลังจากนี้ทักระยะหนึ่งอ่ะสถานการณ์เรื่องของ คอลเซ็นเตอร์ จะลดไปตามมาตรการตัดไฟตัดการสื่อสารตัดน้ำมันหรือไม่อันนี้น่าสนใจเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะถ้าแบบมีคดีเป็น
อืม
ห้าแสน ความเสียหายต่อวันเนี่ยแปดสิบล้านบาทต่อวันที่ดูดออกมาจากพี่น้องพวกเราทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงทำแค่นี้จัดการคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้ครับต้องมีมาตรการอื่นๆควบคู่กันอย่างต่อเนื่อง
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ